สวัสดีครับผมอีสานอินดี้ชีวิตบ้านๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ หารังมดแดงนะครับผม มาใส่แล้วนะครับ เป็น อี พี ต่อเป็น อี พี ที่สองนะครับผม ต่อจาก อี พี แรก จากที่เฮ็ดสถานที่นะครับ นี่ก็หารังมดแดงมาใส่ไว้นะครับ ตอนนี้เป็นรังที่หามาจากสวน อ้อมๆแอ้มๆแถวแถวนี้นะครับผมแถว ข้างๆสวน มดแดงรังทั่วไปนะครับผม รังมดแดงนี่ผมไปเอากลางคืนนะครับ ช่วงนี่ล่ะหกโมงแลงทุ่มหนึ่งนี่นะครับยามกลางเว็นเราก็ไปหารังไว้นะครับ เพราะว่า เอากลางคืนนี่มดแดงมันสิบ่ค่อยกัดนะครับ กัดก็กัดส่วนน้อยนะครับบ่คือกลางเว็นนะกลางเว็นนี่เพิ่นสิแล่นแบบเร็วนะครับผม ถ้ากลางคืนนี่เพิ่นจะเชื่องช้านะครับคล้ายๆกับตาเพิ่นบ่ค่อยเห็นหุ่งนะครับ นี่ครับ ข้างล่างเอามาวางไว้ก็เราก็เฮ็ดไม้ยั่งไว้เพื่อเพิ่นไต่กลับขึ้นมารังนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ มื้อแรกเราเอาเข้ามาแล้วเอามาวางไว้แล้วนะครับผมเราก็ ให้เพิ่นเรียนรู้พื้นที่ซะก่อนนะครับผม คืนหนึ่งนะครับ คืนหนึ่งสองคืนนะครับค่อยๆแยกรังออกนะครับ แยกรังนี่ก็หมายถึงว่าม้างรังม้างรังเก่านะครับผม เพื่อเพิ่นจะได้สำรวจ ไอ้ที่อยู่ใหม่นะครับผมหรือว่ารังเทียมที่เราเตรียมไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นน้ำ นะครับ เป็นน้ำเปล่าผสมน้ำตาลนะครับผม เทไว้ ถาด เทไว้ น้อยๆนะครับผม แต่อย่าเฮ็ดหลุมลึกแรงนะครับ ถ้าหลุมลึกแรงเพิ่นอาจสิตกแล้วก็ไปจมน้ำตายนะครับเฮ็ดเป็นถาดบางๆนะครับผม เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรังมดแดงที่ผม ค่อยแยกออก พอแยกออกแล้วนะครับผมเราก็ ค่อยๆเก็บใบตองที่มันแห้งออกนะครับ ถ้าใบตองแห้งมดเพิ่นก็สิเริ่มหารังใหม่หรือว่าหาที่อยู่ใหม่นะครับผม เพิ่นก็สิได้ไปเข้า ไอ้รังที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือว่ารังเทียมที่เราเตรียมไว้เป็นหลุมๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับโปรดติดตามตอนต่อไป อี พี ที่สามนะครับ ขอบคุณครับผม